สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ Teddy Airsoft กันนะครับ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมที่ราชบุรีนะครับ แถวเขางูนะครับ ซึ่งเรามากันก่อนวันหนึ่งก่อนวันงานนะครับ เพราะว่าเดินทางมาไกลจากโคราชนะครับ
เต็นท์ครับ
เรามากางเต็นท์กันที่
บีบีกันนะครับ สายแคมปิ้ง
ข้างหลังเขางูนะครับ ชื่อจุดชมวิวลับเขางูภูผาแรดนะครับ
เดี๋ยวรอดูสถานที่ครับ
ก็เป็นวิวที่แบบหลักล้านมากนะครับ ต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ Unseen Thailand เลยนะครับ แต่การมากางเต็นท์นี่อาจจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หรือ เอ่ออะไรสักหน่อยละมั้งครับ เพราะว่าทางผู้จัดงานเขาแจ้งไว้หมดแล้วนะครับ เราเลยสามารถมากางเต็นท์ได้นะครับ หรืออาจจะไม่ต้องแจ้งก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเลยขึ้นมาจากหมู่บ้านคนหน่อยหนึ่งก็ก็ถึงแล้วนะครับ อันนี้กลางคืนนะครับ ก็เสียงลิงเต็มเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่เราจะใช้ในการเล่นมิวซิมกันในวันนี้นะครับ พื้นที่กว้างมากนะครับ แล้วก็ร้อนโคตรๆด้วยนะครับ พอช่วงเช้านะครับ ผู้จัดงานก็เรียกรวมพลนะครับ เราก็แบ่งทีมกันออกไปส่วนหนึ่งนะครับ ไปเป็นโจรนะครับ โดยกลุ่มโจรนั้นจะเป็นกลุ่มที่แบบใส่ชุดสีดำกันหมดเกือบหมดทั้งหมดเลยนะครับก็จะขึ้นไปรออยู่ข้างบนนะครับ ภารกิจของเราก็คือจะต้องขึ้นไปยึดพื้นที่บ้านที่อยู่บนเขานะครับ มีแท้งน้ำสามแท้งนะครับ เราต้องไปให้ถึงตรงนั้นนะครับ ก็จะแบ่งทีมออกไปสามทีมนะครับ ทีมผมก็จะมีกันเจ็ดคนนะครับ ก็จะมีน้องอาร์ม น้องซัน น้องลูกหมู น้องพี พี่ชายผม แล้วก็พี่ที่เป็นทหารอยู่ราชบุรีนะครับ แล้วก็ตัวผมนะครับ เป็นหน่วยมาซ็อกนะครับ จะแบ่งตามเสื้อที่เราใส่กันมานะครับ แล้วก็มีน้องๆแต่งตัวเป็นทหารญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นกองกำลังป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็จะมีพวกพี่ๆที่เขาแต่งตัวเป็นมาติแคมนะครับ แล้วก็ลายทหารลายอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสองกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่า Special Force นะครับ ซึ่งการงานครั้งนี้นะครับ มีชาวต่างชาติมาร่วมเล่นด้วยนะครับ มีคนญี่ปุ่นกับคน ฝรั่งนะครับ มาร่วมเล่นด้วยนะครับ พี่ผู้หญิงนะครับเป็น sniper ด้วยนะครับ อยู่ในทีม Special Force นะครับ ถ้าเรามองดีๆก็จะเจอนะครับ เรานะครับภารกิจของเรานะครับ ก็จะเป็นการขึ้นเขาไปโจมตีด้านหลังนะครับ โดยกองกำลังมาซอกต้องขึ้นเขาข้างหลัง กลุ่มกองกำลังป้องกันตัวเองและ Special Force นะครับ ก็จะโจมตีข้างหน้าเพื่อที่จะหลอกล่อไว้ก่อนนะครับ จนกว่าเราจะไปถึงจุดที่ขึ้นเขาแล้วอ้อมมาโจมตีได้นะครับ
รอสมาชิกอีก
อ่าตอนนี้เรากำลังรอน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาไปเอาแว่นนะครับ ก็แต่ก็คงไม่ได้มานะครับ ดังนั้นเราคงต้องขึ้นไปก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ วิทยุสื่อสารเริ่มมีปัญหานะครับ ตัววิทยุไม่สามารถส่งถึงบก.ได้นะครับ ว่าเรามาถึงจุดแล้วแล้วเตรียมโจมตีนะครับ ดังนั้นเราอาจจะเป็นต้องขึ้นเขาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะหาสัญญาณวิทยุนะครับ จะได้ติดต่อกลุ่ม กองกำลังป้องกันตัวเองแล้วก็ special forces นะครับ เพราะตอนนี้เราเหมือนถูกตัดขาดนะครับ ติดต่อใครไม่ได้เลย การปีนขึ้นนะครับ มองเผินๆเหมือนจะง่ายนะครับ มันก็
ไหวไหมลูกหมู
เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มจาก สี่สิบ ขึ้นเป็น สี่สิบห้า ขึ้นเป็น ขึ้นเป็น แปดสิบ ขึ้นเป็น เก้าสิบ เรื่อยๆนะครับ ดังนั้น ด้วยปืนที่เราแบกมานะครับ แล้วก็เวท เสื้อเกราะต่างๆนะครับ ที่เราแบกกันขึ้นมานะครับ เราก็ไปกันไม่ค่อยรอดนะครับ ใช้เวลานานพอสมควรในการปีนขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ทำให้เราต้องเสีย สมาชิกไปหนึ่งคนนะครับ คือน้องลูกหมูนะครับ ขึ้นไม่ไหวก็เลยจำหน่ายนะครับ ต้องจำหน่ายลงไปนะครับ
มาสอบเรียก ทีมทหารอีกสองทีมครับได้ยินแล้วตอบด้วย
พื้นที่ตรงนี้นะครับ เก้าสิบ องศาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้
มันมี Special Force
วิทยุเราก็กลับมาใช้ติดต่อกับ
กับ กองกำลังป้องกันตนเอง
ทางบก.ได้แล้ว แล้วก็อีกสองทีมที่อยู่ข้างล่างได้แล้วนะครับ
อยากทราบสถานการณ์ถึงไหนแล้วครับ
เพราะว่า
เอ่อเขา
เราอยู่จุดที่สูงพอสมควรนะครับ
ลุกเข้าไปถึง ตีน ตีนเขาแล้ว แต่ว่ายังขึ้นไปไม่ได้ มาสอบเป็นไงบ้างอยู่ด้านบนใช่ไหม
หาทางลงไม่เจอครับ
ตัวเองเปลี่ยน สถานการณ์เป็นไงบ้างจากบก
พอเราขึ้นมานะครับ ปัญหาใหม่อีกปัญหาหนึ่งก็คือ
ตอนนี้มาสอบขอรายงานสถานการณ์ที่หาทางลงเขาไม่ได้ครับ
หาทางลงไม่ได้นะครับ
บ้านแต่ว่า
ดังนั้น เราก็เลยต้องยืนรอสักพักหนึ่งเพื่อที่จะ
ไม่ทราบว่ามีคนอยู่ข้างเอ่ออยู่บนเนินแถวบ้านครับแต่ว่าเราไม่สามารถทราบเอ่อว่าเขาเป็น
ติดต่อสื่อสารกับทางกองกำลังป้องกันตัวเองและ special forces นะครับว่า
ศัตรูหรือเป็นฝั่งเราครับ
เอ่อเขาอยู่ทางไหนเราอาจจะได้ลงทางนั้นนะครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าพื้นที่ลงมันอยู่ทางไหนนะครับ
พวกนั้นเขาอยู่ตรง นั้นไหมหรือไง
ตอบจะส่งสัญญาณควันให้ครับว่าข้าศึกอยู่ตรงไหน มาสอบขอรายงานสถานการณ์กลุ่มโจรนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้านครับ
ตอนนี้เรา ได้ทราบคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าทางกองกำลังป้องกันตัวเองเขากำลัง หาแท้งสามแท้งอยู่นะครับ ทางเราขึ้นมาถึงอยู่ข้างหลังแท้งสามแท้งนะครับ
ข้าศึกคุยกันอยู่แถวด้านบนหน้าบ้านนะ
ก็ทำการจุดสัญญาณควันเพื่อแจ้งให้ทางสองฝั่งนั้นนะครับ ได้ได้รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
มาสอบเรียก มาสอบที่ทีมสองทีม ตอนนี้ได้ปาระเบิดควันไปแล้วตรงพิกัดโจร
Special Force นะครับ มี smoke นะครับ เป็น point เอ่อ Special Force uh, you can see a smoke point you can shoot right here. Special Force Special Force จาก เอช คิว
ควันสีส้มคือฐานซูนะครับ
พี่ที่เป็นทหารอยู่ราชบุรีนะครับ ก็พบทางลงทางด้านซ้ายนะครับ เราก็กำลังจะลงเตรียมเข้าไปโจมตีฐานโจรนะครับ
จากทีม กองกำลังป้องกันตนเองนะครับ ตอนนี้ทางมาซอฟได้ ปาระเบิดฟัน แจ้งพิกัดไว้แล้วนะครับ ว่าข้าศึกอยู่ตรงไหน
ลงเลยลงเลยลงได้ลงเลย
ฐาน teddy ครับฐาน teddy เรียก เรียกลูกข่ายครับ
พี่ครับ teddy
รถไปรับน้องเออน้องกลับเลยใช่ไหม
ครับครับครับ
น้องเป็นอะไร
เฉยครับเหนื่อยเฉย
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวจะหารถตรงไปรับตรง ที่กางเต็นท์เลยใช่ไหม
ครับครับจุดกลางเต็นท์ครับ มาสอบเลยห้าคนเหรอครับ
ทางลงตรงนี้นะครับ ก็เหมือนจะ
ยืนยันครับเหลือห้าคน
ลงได้ง่ายๆนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ารองเท้าน้องพีนะครับ เหมือนแบบมันจะลื่นนะครับ น้องนี่สไลด์ลงไปเกือบจนเกือบจะสุดหินเลยนะครับ ก็คือถ้าเลยหินก้อนนี้ไปก็คือเป็นเหวนะครับ ดีนะครับ น้องไม่ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ก็สไลด์ลงไปเฉยๆนะครับ ตูดขาด ก็ยังเล่นต่อก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ทาง ตำแหน่งของฐาน teddy ที่เขาเป็นคนนั่งพักเป็นพวกผู้ติดตามนะครับ พ่อกับพ่อกับแม่น้องนะครับ ก็มารับน้องกลับมาแล้วนะครับ กลับเข้าฐานนะครับ เตรียมเล่นตอนบ่ายทีหนึ่ง แต่ภารกิจรอบเช้าเรายังไม่จบนะครับ เราก็ต้องทำต่อ คนที่ขึ้นมาไม่ได้เราก็อาจจะต้องทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดินหน้ากันต่อนะครับ ตอนนี้ข้างล่างตรงนี้นะครับ ถึงพื้นแล้วครับ ก็จะมีกันอยู่สามคนนะครับ ซึ่งก็คือน้องพีนะครับ พี่ที่เป็นทหารแล้วก็ตัวผมนะครับ เตรียมโจมตี ข้างหลังนะครับ ภารกิจแรกเราสำเร็จแล้วครับ คือเรามาถึงแท้งได้แล้วนะครับ โดยไม่มีการตอบโต้ของทางโจรนะครับ เพราะเขาคิดว่าเราไม่น่าจะขึ้นมาได้นะครับ แต่เราก็ขึ้นมาได้นะครับ เริ่มสัญญาณระเบิดนี่คือเราเริ่มทำการโจมตีแล้วนะครับ
มาสอกนะครับทำการเคลียร์จากหน้ากระดานจากแทงลงไปเลยครับ วางกำลังเป็นหน้ากระดานตามครับ
ระเบิดนะครับ เราจะไม่ปาใส่คนนะครับ เราจะปาใส่พื้นที่โล่งๆนะครับ เพื่อสร้างสถานการณ์เฉยๆนะครับ อันนี้ผมเดินฉีกออกมาทางขวานะครับ เพราะคิดว่าน้องน่าจะตามมานะครับ แต่ก็ไม่มีใครตามมานะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็ตัววิทยุสื่อสารไม่รู้ว่าหลุดไปตอนไหนนะครับ
แจ้ง
ทาง Special Force แล้วก็ทางกลุ่มกองกำลังป้องกันตัวเองนะครับ
ล่างอยู่ด้านล่างนะครับ
ก็ถูก
มาซอกได้ควบคุมแล้วทาง
ถูกตีโอบกลับไปที่จุดเกือบจุดเริ่มต้นนะครับ
ทางด้านหน้าของ แทงนะครับ
ทำให้
มาซอกได้ควบคุมแล้ว
ถอนตัวนะครับ ดังนั้นทำให้เหลือแค่
ขออนุญาต กันเองนะครับ
ทีมมาซ็อกห้าคนเท่านั้นกับโจรอีกเก้าคนนะครับ ที่ผมโดนล้อมอยู่ประมาณหลายทางมากเลยนะครับ ทำได้แค่นั่งนิ่งเงียบๆนะครับ แล้วก็ยิงคนที่ขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ โจรนะครับ อยู่ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ ก็คือมี สี่ห้า จุดเลยนะครับ พยายามเรียกขอความช่วยเหลือนะครับ แต่ตัววิทยุนั้นมันหลุดนะครับ ทำให้อยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับ น้องๆก็ ไม่เห็นกันนะครับ ว่าเรากำลังโดนล้อมอยู่นะครับ เพราะทางโจรกำลังขึ้นมานะครับ
โกโก้นี้กองกำลังป้องกันตัวเองเปลี่ยน ครับ
ขอโทษนะครับ
มีความคืบหน้าไงบ้างครับ คือทีมมาสอกสามารถจับตัวประกันได้หนึ่งรายเป็นข้าศึกแล้วก็ตอนนี้ มาซอกสามารถคุมตรงแทงไว้ได้หมดแล้ว เปลี่ยนมีโอเวอร์ใช่ไหมครับ ครับอยู่ด้านล่างให้หมดอย่างเดียว ก่อนเวลาสิบห้า ไปสิบเอ็ดห้าศูนย์
ด้วยความที่เขาเข้ามาใกล้มากนะครับ อันนี้ต้องพกปืนสั้นไว้รอแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าใกล้ใกล้มากก็จะใช้ปืนสั้นยิงนะครับ ปืนยาวไม่น่าจะยิงทันนะครับ แต่ก็ไม่ทันนะครับ เขาพากันกูขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือคนตายนะครับ จะต้องเอา ผ้าสีแดงปิดหัวไว้นะครับ แล้วก็เกิดได้สามครั้งนะครับ ครั้งแรกสิบนาที ครั้งที่สอง สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็ครั้งที่สามสิบแปดนาที คือนั่งรอให้ครบถึงจะเกิดได้นะครับ
พูดใหม่ครับพูดใหม่
กลุ่มทางโจรนะครับ เขาก็รอ เขาก็ขึ้นมาเอาปืนจี้ไว้นะครับไม่ให้ผมเกิดนะครับ
ถามพี่ดาวเลยครับที่ฐาน
เพราะว่ามันมันสามารถทำได้นะครับ มันเป็นตามเกม เพราะว่าเขากลัวผมเกิดขึ้นมานะครับ ทางน้องๆก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าผมโดนจับเป็นตัวประกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ทำได้แต่รอนะครับ วอมาถามก็วอกลับไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นตามกฎนะครับ คนตายพูดไม่ได้นะครับ ซึ่งเช้านี้ก็
สองทางเพศชายสองเดือน
จบเพียงเท่านี้ครับ ก็เตรียมตัวรอรอบบ่ายนะครับ
พี่ดาวพี่เดือนอยู่ตรงไหนครับตอนเนี้ย พี่ดาวพี่เดือนอยู่ตรงไหนครับตอนเนี้ย
อย่าซ้ำศพ
ไม่เห็นผ้าแดงเลยมั้ง ไม่เป็นไรหรอกเขาอยู่อย่างเงี้ยแหละ ถ้ารับหลังเราก็ซัดรัวเลยอ่ะกลัวเขาเพิ่งล้มครั้งแรกครับกลัวสิบนาทีแล้วเขาลุก
ผมไม่โหดปานนั้นมั้งไม่ใช่จอห์นวิก นี่แค่ขึ้นเขามาก็
รอบบ่ายนะครับ
แทบตายแล้วเนี่ยส่งน้อง
ก็วางแผนอะไรเสร็จ
ขึ้นเขาไม่ไหวสองสามคนลงไปหมดแล้ว
มาเล่นนะครับ ซึ่ง
คือเขาทิ้งมาคนเดียวเลย
เราก็
ไม่รู้ครับ
เดินพาหลงทางนะครับ หลงหลงทางไปนะครับ ก็ทำให้ตัวเองตกเกือบตกเขานะครับ แล้วก็พอลงมาก็ทำให้ขาไม่มีแรงก็เลยต้องถอนตัวก่อนนะครับ แต่ก็ปล่อยให้น้องๆเล่นนะครับ แต่ไม่ได้ไปด้วยก็เลยจะมีแต่เสียงวอที่น้องคุยกันนะครับ ซึ่งตัวน้องเองก็เล่นกันไม่ไหวนะครับ เล่นกันไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ต้องถอยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะครับ ลองฟังเสียงจากวอนะครับ ต้องเอารถขึ้นไปรับน้องกลับมากลับลงมากันนะครับ แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกมากนะครับ ครั้งหน้าก็คงได้มีโอกาสได้ไปร่วมสนุกกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
เท้าเปิดหมดแล้วพี่ เอาออกแล้วครับเอาออกแล้ว เอาไปครับพี่นั่นใครครับ ลูกหมูครับพี่ลูกหมู โอเคอยู่ไกลเลยนะ
ได้ยินครับพี่ พวกพี่คานถอยรถพี่ตอนนี้
ถอยมากี่คนจะขึ้นกี่คนครับ
สองคนครับพี่สองคนมีพลวิทยุหนึ่งคนด้วย
เคลียร์พื้นที่ให้น้องสองคนนะ
ครับพี่เห็นไหมพี่คนขับคนนั้นน่ะ มองประมาณสิบสองนาฬิกาพี่พี่เห็นไฟสว่างๆพี่เห็นไหม
เออเออเออมันเลาะได้เหรอ
แจ้งบกกลับไปด้วยนะครับว่าตอนนี้ถอนตัวเกือบหมดแล้วนะครับ หมูครับลูกหมู จะขึ้นอีกใช่ไหม
ครับ
ไม่รอบนี้ครับรับอีกสามคน โอเคถึงตัวน้องแล้วครับกับสมาชิกอีกสาม อยู่ลึกไหมอยู่ลึกไหม ลึกครับเป้า เอาที่ใกล้ที่สุดเดินใกล้ที่สุด เจอน้องลูกหมูยังครับ อยู่กับผมครับอยู่กับผม เออ teddy เรื่องขานะครับ ครับ ขอรถอีกหนึ่งคันครับเจอสมาชิกเพิ่ม
กี่คนดาว
ห้าคน
เปิดฝาเลยนะลุงหมู ของเต็มครับเรานั่งหลังกระบะเลย
โอ้ยใส่คิวสีขาวอ่ะ เดินมาเอาปืนก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวซันขึ้นไปรับอีกคันหนึ่งนะครับ ทราบทราบ ดาวอยู่ไหนเนี่ย เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลย
ระวังตกเขาระวังตกเขา
โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบใจถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ